สาธุ เอาแล้วเหรียญแล้ว ไม่ถึง ไม่ถึง โอ้ยรับไม่ติด โอ้ยพี่น้อง ดูบรรยากาศดูบรรยากาศพี่น้องเห็นไหมครับ โอ้ยพี่น้องเห็นไหมครับสนุกสนานกันมากนะ โอ้ยมัน สนุกกันนะครับเนาะ อันนี้คืองานประเพณีเนาะ บวชนาคนะครับพี่น้อง บวชนาควัด ลืม โอ้
ผักโง่อย่าเยอะ
เออนะ ก็สนุกสนานกันไปเป็นตาม ประเพณีนะครับเนาะพี่น้องก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเนาะส่งนาคเข้าบวชเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินทาง กลับบ้านนะครับเนาะพี่น้องก็จะกำลังเดินทางกลับกันนะครับเนาะ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับเนาะขอบคุณทุกๆท่านเลยเนาะ ที่ได้มาร่วมงานกันเนาะ ผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะครับสวัสดีครับ